รู้ไหมฮะว่าตอนนี้คนไทยทั้งประเทศ อิจฉาคนแกลง อิจฉาคนเขาชะเมาใจจะขาดแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะการเลือกตั้งที่ผ่านมา แต่เดิมคนไทยทั้งประเทศตัดสินใจไม่ถูก เพราะก้าวไกลก็บอกว่ามีเราไม่มีลุง มีลุงไม่มีเรา แต่ก็มีอีกพรรคหนึ่ง อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง จนสุดท้าย ก็เลยบอกว่า ปิดสวิตช์สามปอ ปิดสวิตช์สว คนไทยจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ไปพร้อมๆกัน ตอนนั้นยังลังเลใจนะครับ เฮ้ เลือกไม่ถูก ใช่ไหมฮะเลือกไม่ถูกไอ้นี่ก็ไม่เอาลุงอ่ะส่วนก้าวไกล ก็ไม่เอาลุงเหมือนกัน เวลาเลือกจริงๆมีแบ่งนะ พอเลือกสองใบใช่ไหมครับ ใบหนึ่ง ก็ให้พรรคหนึ่งแล้วกัน อีกใบหนึ่งก็ให้พรรคหนึ่ง บางบ้านมีหกคน กะเกณฑ์ด้วยนะ สามคนนี้ให้พรรคนี้สามคนนี้ให้อีกพรรคหนึ่งเพราะทั้งสองพรรคไม่เอาลุงทั้งคู่ แต่ตอนนี้ ไม่มีอีกแล้ว เหลือพรรคเดียวที่กล้าประกาศว่าไม่เอาลุงคือพรรคก้าวไกลพรรคเดียว พรรคอื่นไปซุกจักรแลลุงหมดแล้ว ผมยืนยันนะครับ ว่าที่ผมพูดอยู่ขณะนี้ เป็นการให้คำมั่นกับพี่น้องประชาชน ไม่ได้เป็นภาพการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งเท่านั้น ใครที่กล้องทุกกล้องที่ไลฟ์อยู่ไม่ต้องขึ้นตัวอักษรว่า ใช้เพื่อการโฆษณาเท่านั้น เพราะวิโรจน์พูดจริงเป็นมติพรรคจริงไม่เอาลุงจริงๆไม่เคยมีข้ออ้างว่ารัฐบาลพิเศษอะไร โอ้แต่จังหวะนี้ไม่ต้องอายแล้วพี่ นะ เนี่ยไม่ต้องอายแล้วพี่ไอ้นี่เนี่ยคือผมเนี่ยต้องจุดธูปไปไหว้พ่อผมนะ บอกว่าอะไรฮะ ป้า ตอนนี้ผมเจอคนหน้าด้านจริงๆแล้ว พ่อผมก็บอกว่า ต้องหน้าด้านกว่าเท่านั้นพี่โรจน์ ผมก็บอกว่าไอ้ที่ด้านอยู่นี้เนี่ยมันก็ด้านสุดๆแล้วนะ แต่เราดูไอ้เครื่องรัฐบาลสามร้อยสิบห้าสิ หน้าตามันเหมือนเดิมเปรียบเลย แต่มีพรรคการเมืองหนึ่งแค่ย้ายขั้วไปอยู่กับพวกมันเท่านั้นเอง แล้วอย่างนี้เรียกสลายขั้วอะไร พวกมันก็ยังรวมกันอยู่หนาแน่นมีแต่มึงคนเดียวที่ไปอย่างนี้เรียกสลายขั้วอะไร มึงไปเป็นสารผุผุให้เผด็จการสิงสู่ แต่เวลากาอย่ากดแรงนะครับ เกิดกดแรงขึ้นมากระดาษขาดอ้าวอิบอายแล้วบัตรเสีย พอครม.แบบเดิมเพิ่มเติมก็คือบางพรรคเข้าไป ว่าหัวใจประชาชนมันไม่ได้ทำด้วยเหล็กนะเว้ย มันทำด้วยเลือดด้วยเนื้อมันเจ็บเป็นมันแสบเป็น แต่จะบอกมันด้วยว่าถึงหัวใจจะเจ็บสมองเราดีเว้ยเพราะเราจำได้